อ่ะแล้วก็สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ฉันAomAmm Channel อีกครั้งซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญสองคนที่ ตอนนี้ผู้พากย์ของเรามีแนวแล้วนะคะ ชื่อ Benten Channel ขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่ะยองครับ
อันยองทำไมเบาเบาเอาบันอันยองใกล้ไมค์หน่อย
โอ้โอ้ตกใจ
สุดยอดค่ะสุดยอด
พูดเบาๆนะ พูดเบาๆนะ
ยองงับ
พูดเบาๆเอ้ยพูดดังๆบอกให้พูดเบาๆ
เออพูดมา ไอ้ยอง
ไอรินไม่แน่ แกมาเข้ากล้องสิป่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเกรงใจ
อ๋อ
โอ้โหดัง
กลัวผีเฟรดดี้ใช่ไหมโอเคงั้นมาเล่นกัน
เฮ้ยตอนนี้กูหิว
เฮ้ยไม่ใช่
เลย
กูหิว
กำลังจะกดเลย
แล้วหนูอ่ะ
กดเลยสิ
ไม่เป็นไรขอบคุณ
เล่นนานที่สุด
ต้องใช้อันนี้ดีกว่า ต้องใช้นิ้ว อย่าเล่นเลย เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์พี่โซล่าเขา
ไม่ใช่
อันนี้
มาแล้ว เราไม่ขออ่านนะคะ เพราะเนื่องจากอ่านไม่ออกเลยแม้แต่คำเดียวเนาะ
นอกจากคำว่าเฟรดดี้
นอกจาก Five Nights at Freddy's หรือไม่ก็ Freddy Fazbear's Pizza
อืม
จะบอกว่าเคยเล่นมาก่อน แต่ไม่เคยเล่นในคอมนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเราจะมาลองเล่นกัน
งั้นก็เล่นไม่เป็นไงคะ
จะบอกว่าเล่นเป็น เล่นเป็นนะ แต่ว่าเล่นเป็นเฉพาะในโทรศัพท์ ซึ่งวันนี้
ใช่
โอ้ไม่รู้ค่ะ
คุณลินอ่ะ จะฮัทชิวอ่ะ ไม่ได้เล่นอ่ะฮัทชิวเบาๆได้มิ
ขอคำ ขอคำเตือนว่ามัน
ไม่รู้ใครนินทา ดูแบตไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอ
เห็นแล้ว
ดู
คำเตือน
ค่ะ
แบต
ว่ามันน่ากลัวมาก
อย่าเปิดห้องที่ไอ
อุ้ย
มี Twilight Channel มาด้วย ซึ่ง Twilight Sparkle นี่ไม่ขออธิบายเนื่องจากดูท่าจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเกมเรานะคะ
อย่าเปิดห้องที่มันมีฟ็อกซี่เยอะสิดูมันก็โผล่หัวออกมา
อยากเห็นน่ะ
มันก็โผล่ออกมาอะเด็
รู้แล้ว
รู้อยู่งั้นก็เปิดไปเรื่อยๆ มันก็แค่โผล่มาตรงประตูแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวตีสองมันก็มาเพราะตอนเนี้ยเราอยู่นิ่งๆก่อน นั่นคัพเค้กคัพเค้กสวัสดีคัพเค้กไม่ใช่แหละ
คุณเบนครับ
กูหาโทรศัพท์ไม่เจอแล้วจ้ะ
ขอเล่นบอร์ดคุณนะครับ
โอ้ย
ไม่อยากเล่นก็เล่นไป
จะบอกว่าช่วงนี้
แต่อย่าก่อกวน
เออ
มัน
แค่นั้น
ใช่สมัครบอร์ดให้หน่อย
มันจะบอกว่าช่วงนี้มันว่างมันก็เลยอะนะ ก็คุยกันไปเรื่อยตอนนี้อยากจะร้องเพลงสี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คนมาก
เมื่อยว่ะอยากนั่ง
เออ เดี๋ยวสมัครบอร์ดให้เอามานี่เดี๋ยวสมัครให้
นั่ง นั่งโอ้โห
<laughs> คุณเบนเทนนั่งกับพื้นซะ
แกจะเล่นบอร์ดอะไร
อะไรก็ได้
เอาเมาส์ไปโดนปุ๊บยังไม่ทันคลิกอะไรมันขึ้นแล้ว
แน่นอนว่าฟ็อกซี่มันไปไหน
ฟ็อกซี่มันมาคืนกลางถ้าคืนเนี้ยเราไม่เปิดมันเยอะๆเดี๋ยวมันก็ไม่มา
เกม คุณออมแอมครับ ขอ Gmail คุณทวายไลท์ด้วยครับ
What
T อะไร นะ T L T L
What What's up
T L S K
S K
สองห้าสี่หก at hotmail dot com
สามตัวก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน
ใช่ ซึ่งคัพเค้กก็ยังอยู่ในมือชิก้าอยู่ดีนะคะ
บอกว่าแบบรอผ้าม่านเปิดเมื่อไหร่มันก็จะโผล่
อ่าระหว่างระหว่างรอเราก็จะมาแนะนำกันนะคะ ซึ่งคุณพี่หมีตรงนี้ก็เฟดดี้นะคะ
เออ ใช่ชื่อบอร์ด เจียเนาะ
ส่วนคนนี้ก็เป็น
อยากเขียนอย่างนี้ปะ
ชิก้า เป็นผู้หญิงคนเดียวในร้านนะคะ
อยากเขียน
ถึงมันจะดูไม่เหมือนเลยก็ตามทีเถอะนะแล้วนี่ก็บอนนี่นะคะ
อยากเขียนอย่างนี้ปะขำแม่งเลย อ่ะขอ
แล้วนี่ก็ฟ็อกซี่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ
รหัส
ใครเขาก็รู้ เนาะ
Sorry of order
out of order
เดี๋ยวอ๋อม T
อ๋อ
P L S K
อ่าฮะ
P L S K
จะบอกว่าช่วงนี้เสียงรบกวนเนื่องจากกำลังเล่นสมัครบอร์ดกัน
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย
ไม่ได้เล่นหรอกสมัครจริงแหละ
ก็เห็นหาตั้งนานว่าไหนว่าโทรศัพท์มัน
สองห้าสี่หกใช่ไหมก็เอาออกไปแล้วไงตรงนี้มันจะมีให้เอาออกอยู่
สองห้าสี่หก
ยังอยู่ที่เดิม
สงบถึงตีสองรู้ค่ะ เพราะว่าเล่นในโทรศัพท์ไปแล้วภาคเสียตังค์ด้วยนะคะอันนั้นก็เลย
เอา กระดาษมาจด
โอ้ยเอากระดาษเนาะ
โอเค ตอนนี้เราก็ เอ๊ะ
อืม
มันก็ยังอยู่ที่เดิม
มันก็ยังอยู่ที่เดิมงั้นขอทำงานอีกแป๊บหนึ่งนะคะเอาปากกาไป
เฮ้ยปากกา
ไม่ขอตัดคลิปเนื่องจาก รอก็รอไปเถอะเออแล้วก็มานั่งรอกันอยู่สองคนเนาะคุณเบน
ฉันกำลังจะด่าเยอะใกล้ไมค์กว่าเยอะเลยทำไมกูโง่อย่างนี้
เนาะ เออทำไมมึงโง่อย่างนี้ วงเล็บว่าหลอกด่าปะเนี่ย
โอ้โห
เฟดดี้เฟสแบร์พิซซ่าอันนี้เป็นตัวตั้งชื่อเรื่องแล้วอันนี้ก็เป็นชิก้าก็บอนนี่เนี่ยนี่คือเห็นเป็นตัวแบบชัดแจ๋วแววเลยนะคะ
แค่ตีหนึ่งเอง
ตีสองแล้ว
แบตลดไปเจ็ดสิบสามแล้วค่ะ
เขาเรียกว่าแบตลดไปประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
มันจะมีมานั่งคำนวณ ก็ยังอยู่ที่เดิม
เอาหัวไว โชว์สเตท
ไม่เห็นจะดีดกีตาร์ให้ฟังเลยค่ะเด้อ
อย่าให้มันดีดเลยดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
A M A I L
จะได้รู้ไงว่ามันยังไม่มา
เฮ้ยมันดีดได้เลยเหรอไม่เคย
ดีดได้
รหัส
เนี่ยกีตาร์อยู่ในมือมันเนี่ย อุ้ยเผลอเอาออก เนี่ยกีตาร์กีตาร์
มันเบสไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยอูคูเลเล่ไม่มีสีสาย
นี่แกสมัครให้เขาเหรอ
ไม่ใช่ละ
จริงๆอ่ะสีสายนับดูเลย
เอาหนึ่งสองสามสี่เอาชัด
เห็นปะล่ะ
แต่ไม่น่าใช่อูคูนะ
นะ
อีซอรี่อะไรไม่รู้
เพื่อความ
Sorry out of order
Out of order กูเขียน off order ดีกว่า
เขาละ
ก็ยังอยู่ครบมึงไม่หนีไปไหนจริงๆ เออ
จะบอกว่ามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ไม่สมควรใช้อย่างยิ่งก็คือ พอตีห้าปุ๊บปิดมันทุกประตูเลยค่ะง่ายดี
แต่พอปิดไปเบ็ดหมดค่ะ
ก็แบตหมด
ปิด
แล้วรหัส Gmail คุณล่ะ
เฮ้ยมันไปแล้ว
ไหน
มันไปแล้ว
เอ้ย ใครไปคะ
โอ้ยรอตั้งนาน ในที่สุดก็ไปเชื่อดิพี่ ชิก้าไปชัวร์
พี่ซีต้าคือใครเลย
ก็ชิก้าเอ้ยบอนนี่ม
นั่นเขาอะไรนะออก
โอ้ยวันนี้นี่หว่า
า นึกว่าชิก้าบอนนี่มา
จะเขียนให้มันเลย
เออ คุณเบนฝากเล่นได้ไหม
เฮ้ย ไม่เอาอย่างนี้
เอาไม่เอาด้วย
ก็แกเขียนก็รีบรีบเขียนสิเจียวรักบูอ้า
เจียวบ้านอะไร
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
อืมคอยดูด้วยที่ตายอ่ะ
เอาเอาอะไรนะ ให้ให้ทำอะไรนะ รหัสเอาโอเค
เอ้ยตัวจ้า อยู่ที่เดิมครบไหมไม่ครบนี่หว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่ที่เดิมก่อนนะ
เอออยู่ที่เดิมก่อนเนื่องจากเมื่อกี้คุณเบนเล่นเขาก็ไม่กล้าทำอะไรนะคะ
อุ้ยอย่า อ้าว
เฮ้ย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 อย่าทุบกล้อง
กล้องหาย เอ้ยอย่าเพิ่งดักตอนนี้ดิ
อย่าทุบกล้อง อย่าทุบกล้อง อย่าทุบกล้อง
ล็อกกล้องเปิดเลย
ถึงจะรู้ว่าวันนี้มันมาฝั่งนี้ก็ขอเปิดทั้งสองฝั่งไว้ก่อนเผื่อชิก้าอยู่ๆแวบมาอะไรอย่างนี้
เอ้ยจะหนีเอ้ยไปไหน
อุ้ยบอนนี่ไปแล้ว
อุ้ยเกกลัวอะไรนักหนา
จ้า โอ้นี่ไงนี่ไงเงาดำๆตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไง
เฮ้ยใกล้ๆเราเอง
นี่ แกลองมาเล่นเองดิเดี๋ยวก็รู้คุณลิน
ทำไมนะคะคนเนี่ย ไม่
มันเล่นอะไรกันไอ้คู่นั้นน่ะ
ปล่อยเขาไป
โอ้ย สงสารตะวันเหนื่อย
Let it go เลย
Let it go แล้วเราจะมาร้องเพลงทำไมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์คลิปหายอีก
แล้ว
โอ้โหตีหนึ่งเอ้ยตีสามแล้ว
ตีสามแบตเหลือสี่สิบสี่เอาลงก่อน
เอาแล้ว ต้องคอยดู
ตีสามแล้ว
เสียวเหลือเกิน ถ้าพี่ไม่อยู่กับที่นี่ผมวิ่งเลยนะ
เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว
จริง
แต่ยังไม่มา เสียว โอ้โห
อุ้ย อีกนิดเดียวค่ะ อีกหนึ่งหอ
อ่าพวกนี้ก็ยังอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ดี ส่วนไอ้ตัวนี้มันก็ยังอยู่ดี
แต่ก็เข้า
ยังรอดอยู่
ค่อนข้างจะยาก
ตีสี่แล้ว เย้ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
โอ้ยอีกสองชั่วโมง พระเจ้า
อีกสองชั่วโมงจะเส้นประสาทแดกแล้ว
เอ้า เฮ้ยรหัสไม่ถูกจงอิน
แบต
แล้วค่อยถามใครล่ะ จงอินเนี่ย
โอ้ยต้องคอยดู
เฮ้ยจงอินเธอรู้รหัสของคุณทวายไลท์ด้วยเหรอนี่
ไม่รู้อ่ะ
ตีสี่นะ
ตีสี่แบตเหลือสามห้า
วันแรกเอ้ยไปแล้วเอาเอ้ยยังอยู่
อุ้ย โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ชัดชัด
ไปดูพี่ต่ายก่อน
สาวกินแต่ใกล้รักหรอก
ยังอยู่อันนึง
รักข้าวเลยค่ะ เอา
โอ้ย
ยังอยู่ ยังอยู่เฮ
ยังอยู่อุ้ย้ไปแล้วเอ้
ย อู้เต็มหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ
ย
ตรงนี้นะคะ เงานี้สังเกตเงานี้เลยค่ะ มันอยู่เต็มเต็มหน้าประตูกันเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้ย
มันยังไม่หยิบไปไหน
ใจหายหมดเลย โอเคต่อ
ไม่รู้ตกกระจายหมด
ต้องดูทางแถวๆนี้ก่อนนะคะ
แบตก็จะค่อยๆหมดกันเรื่อยๆเรื่อย
ใช่แบตเหลือยี่สิบแปดแล้วเนี่ย
ๆโอ้ยไม่ผ่านแน่ๆเลย
ตีสี่แล้ว
แต่ยาสักทีสิวะโอ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว แต่ไม่กล้าเปิดไฟสองรอบ
พี่หมี
เปิดไฟอีกที เดี๋ยวตีลิขสิทธิ์เราอีกวินไม่แน่ ช่วงนี้จะรู้สึกเครียดเนื่องจากจะสอบแล้วก็เลยเกิดปัญหาเรื่องนี้บ่อยนะคะ
อีจูมี เออคุณ
จงอินไปเรื่อยๆ
คุณเบนคะ ขอยืมโทรเบอร์โทรศัพท์คุณหน่อยนะคะ
ยืมไปทำหอยอะไร
จะแก้แปมให้คุณทวายไลท์ค่ะ
อะไร
เกิดแปมยังก็
แก้แปม
มึงก็ใส่ชื่ออื่นไปก่อนดิมึงก็ใช้สักสองสามวันแล้วค่อยกลับมา
ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว ประตูปิดให้หมด เย้
โอ้ยแบตเหลือยี่สิบอ้า
ก็ไม่ต้องทำอะไรไง
สิบเก้า
ปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ย ปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็รอดนะคะ คือดิฉันเคยทำวิธีนี้ในโทรศัพท์มาก่อน ก็เลยไม่ได้กลัวเลย เพราะว่าทำประจำนะคะ
พอถึงเวลาแฮ่ว่าตกกระจาย
แต่ตอนนี้ไม่น่าตกใจหรอกเพราะตีห้าแล้ว แบตเหลือสิบสี่ แต่ถ้า เปิดไฟเปิดไปมามาแล้วแบตยังไม่หมดแล้วเกิดมันยังไม่มาเนี่ย แล้วเราค่อยเปิดประตูอีกรอบ
ผมกลัวพี่หมีที่สุด
พี่หมีไปดูพี่หมีดิ
แต่ดิฉันกลัวโกลเด้นเฟรดดี้เล็กน้อยนะ
หนูกลัวพี่ตาย
นั่นไงหันมาแล้ว
หันมาแล้ว
พี่ตายหลอน
วันนี้เหรอ
พี่ตายไม่หลอนว่ะ
หนูพี่เป็ด
ก็ต้องพี่หมี
คุณทวายอะไรคะคุณจำเบอร์คุณไม่ได้จริงๆเหรอคะ
อุ้ยแบตเหลือเจ็ด
ชิป
What
คุณใช้โทรศัพท์เบอร์ของฉันเดี๋ยวฉันจะแก้แปมให้คุณ
ยังไม่มีตัวอะไรมาเปิดไว้ก่อน
เบอร์เบอร์
เออเฮ้ยเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ไม่ต้องดูกล้องนะคะ
โอ้ย
ไม่ต้องดูกล้องนะคะ
กว่าจะมา
ไปดูพี่หมีก่อนได้ปะ
เปิดไฟมันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ห้า
แบตเหลือสามแล้วค่ะ
แบตเหลือสามค่ะเลยต้องสงวนไว้ไงคะ
เตีย
สามสามสอง
หก
หกโมง เย้
วงแตก
โอ้ ยปาฏิหาริย์วันเกิดอ่ะแล้วก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนื่องจากเราจะถ่ายคลิปแบบรอดทีละวันทีละวันนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายดิบายดิ
บายบายแล้วครับบายบาย
อ่าก็บ๊ายบายค่ะ
ไปได้แล้ว